สายพันธุ์นี้จะเป็นมุกทองนะครับ สายพันธุ์นี้ก็จะมีลักษณะ ตัวสีดำๆนะครับ ตัวสีดำๆก็จะมีเกล็ดเงินๆนะครับ เกล็ดเงินๆเป็นเหมือนละอองดาวนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย สวัสดีครับพบผมในช่อง PN Betta Farm นะครับ วันนี้ เรามาพูดกันเรื่องนะครับ มือใหม่นะครับ ควรจะเริ่มต้นเพาะปลากัดสายพันธุ์ไหนก่อนนะครับ ว่าปลากัดแต่ละสายพันธุ์ ออกลูกมาจะเหมือนพ่อแม่ไหม แต่ละสายพันธุ์ การสูญเสีย ของการที่ว่าเราซื้อพ่อแม่แพงๆมาเพาะเราจะได้เหมือนพ่อแม่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ เราควรที่จะเริ่มต้นเพาะ ปลากัดสายพันธุ์ไหนก่อนนะครับ หนึ่งเรื่องนะครับ ผมฝากช่องอีกช่องนึงนะครับ PN Betta Farm นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปติดตามด้วยนะครับ ก็จะลง ช่องนี้ก็ลงเกี่ยวกับการโชว์ตัวของปลากัดที่ฟาร์มนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ บ่อที่1นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆเดินชมแต่ละสายพันธุ์นะครับ ก็จะพูดไปด้วยนะครับว่าสายพันธุ์นี้เราเพาะแบบไหนอะไรยังไงครับ จะเริ่มสายพันธุ์ที่1กันเลย สายพันธุ์ที่1นะครับ ก็อยู่ในตระกูลปลากัดสีเดียวนะครับ ปลากัดสีเดียวก็เป็นสายพันธุ์นี้ก็เป็น Super Red ก็จะสีแดงทั้งตัวเลยปลากัดสายพันธุ์นี้นะครับ ก็ถ้าพ่อแม่เราสีแดง เขาจะออกลูกมาเหมือนกับพ่อแม่เลยครับทั้งคอกเลยนะครับ ก็เป็นปลากัดที่เพาะง่ายทำง่ายนะครับ ก็ได้ลูก ตามที่เราต้องการนะครับ พ่อแม่แบบไหนก็จะได้ลูกแบบนั้นเลย ก็เป็นปลากัดที่ตลาดรองรับด้วยนะครับ ครับ มือใหม่น้องๆก็ ถ้าจะหัดเพาะนะครับ ก็แนะนำเป็นปลากัดตระกูลสีเดียวพวกนี้นะครับ ก็จะไม่ปวดหัวนะครับ เวลาเขาออกลูกมานะครับ นี่เป็นเรียกว่า Super Red นะครับ ดูบ่อที่2กัน บ่อนี้นะครับก็จะเป็นซามูไรนะครับซามูไรก็จะเป็นลักษณะ ตัวสีดำๆตัวสีดำๆนะครับ ก็จะมีเกล็ดเงินๆนะครับเขาเรียกว่าปลากัดซามูไร สายพันธุ์นี้ก็อยู่ในตระกูลของปลากัดสีเดียวนะครับ ตระกูลเดียวกันเลยนะครับ ได้พ่อแม่มาแบบไหนนะครับ ลูกก็จะออกแบบนั้นเลยนะครับ ก็เป็นปลากัดอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่สามารถเพาะพันธุ์ได้ง่ายนะครับ ก็จะได้เหมือนทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ ไม่ต้องมานั่งแบบเวลาซื้อพ่อแม่มาแล้วโอ้ลูกไม่เหมือนพ่อแม่ครับ ถ้าเริ่มต้นนะครับ ก็ควรจะเพาะปลากัดตระกูลสีเดียวแบบนี้แหละครับ ตลาดก็รองรับดีนะครับปลากัดซามูไรเนี่ยนะครับ เยี่ยมเลยครับ มาถึงสายพันธุ์นี้สายพันธุ์ที่3สายพันธุ์นี้จะเป็นมุกทองนะครับ สายพันธุ์นี้ก็จะมีลักษณะ ตัวสีดำๆนะครับ ตัวสีดำๆ ก็จะมีเกล็ดเงินนะครับ เกล็ดเงินๆเป็นเหมือนละอองดาวนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ปลากัดสายพันธุ์นี้นะครับ ราคา พ่อแม่ก็ค่อนข้างจะราคาสูงนะครับ ก็นิยมเลี้ยงกันนะครับ แต่ว่า สายพันธุ์นี้นะครับ พ่อแม่สวยเทพเลยนะครับ เราซื้อมาเพาะเราต้องการลูกที่แบบเหมือนพ่อแม่ใช่ไหมครับ น้องๆเพื่อนๆอย่าไปคาดหวังนะครับ เขาจะไม่ออกแบบนี้นะครับ เขาจะมีแบบนี้เลยเป็น copper นะครับ แบบนี้เลย นี่เลยเป็นสายพันธุ์ copper มันจะเป็นสีนี้เลยนะครับ ก็เป็นที่ไม่นิยมนะครับ ไม่นิยมเลี้ยงกันนะครับ ก็จะอย่างปลากัด50ตัวเนี่ยครับ ยกตัวอย่างนะครับ ก็จะได้สวยเหมือนพ่อแม่ อย่างแค่ประมาณ10ตัวนะครับ ที่เหลือก็อาจจะแตกไปทางนู้นไปนี้ แต่ก็จะมีสายพันธุ์แบบนี้ปนอยู่ด้วยนะครับ เป็นปลากัดสายพันธุ์ที่ เราเพาะแล้วเราอย่าไปคาดหวังเยอะนะครับ สายพันธุ์นี้ เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยจะเหมือนพ่อแม่สักเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นส่วนน้อยนะครับ ที่จะเหมือนพ่อแม่นะครับ เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเราควรที่จะเริ่มต้นเพาะปลากัดแบบไหน ดีนะครับ หัดเริ่มเพาะเราควรจะ เอาปลากัดสายพันธุ์ไหนมาเพาะก่อนนะครับ มาถึงสายพันธุ์ที่2กันสายพันธุ์นี้นะครับ สายพันธุ์นี้เขาจะเรียกว่า marble ครับ marble นะครับ พ่อแม่นะครับ ผมเคยซื้อมันครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลย แบบสวยๆเลยนะครับ แบบ สายขอบนะครับ แบบขอบแบบสวยเลยครับ เป็นแบบปลาเทพๆเลยนะครับ มาเพาะนะครับ ผมก็คาดหวังไว้ว่า ลูกออกมาเนี่ยจะต้องเหมือนพ่อแม่แน่ๆ เพื่อที่จะได้แบบขายได้แบบได้ราคาแพงๆนะครับ น้องๆเชื่อไหมครับว่า มันเป็นอย่างนี้ครับ มันจะมีสีน้ำเงินแบบนี้ครับ สีน้ำเงินแบบนี้เลย ก็อย่างยกตัวอย่างลูก50ตัวนะครับ ก็จะเหมือนพ่อแม่ประมาณ10ตัวนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วก็จะเป็นแบบ ด่างๆนะครับ ที่แบบเรียงขอบนะครับ แต่ว่าไม่สวยเหมือนพ่อแม่นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็สีก็จะแบบมีข้างๆแต้มตามตัวนะครับ ก็จะแบบนี้ก็จะไม่ค่อยนิยมเลี้ยงกัน ก็เราจะได้คัดแต่สวยๆแบบนี้ครับ ถ้าเป็นน้ำเงินทั้งตัว ก็ไม่ค่อยนิยมเลี้ยงกันนะครับ ก็เป็นปลาที่คาดหวังไม่ได้นะครับ อย่างเราซื้อพ่อแม่สวยๆมา เราจะมาคาดหวังให้เหมือนพ่อแม่ก็อย่าไปคาดหวังนะครับ ปลาสายพันธุ์นี้ ก็ควรจะศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่เราจะทำการเพาะนะครับ มาถึงสายพันธุ์นี้ สายพันธุ์นี้ก็อยู่ในตระกูลโค้ยนีโม่นะครับ multicolor ครับ นีโม่ multicolor อะไรพวกนี้ครับปลาสายพันธุ์นี้ค่อนข้าง หลอกลวงเราเยอะนะครับ เพราะว่าสายพันธุ์นี้นะครับ เพาะมานะครับจะมีหลายรูปแบบนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยกรณีแบบเนี้ย สีเขาจะไม่มานะครับเขาก็จะเป็นใสๆแบบนี้ยันโตเลยครับ ก็ไม่สามารถขายได้นะครับ ก็ไม่นิยมเลี้ยงกันนะครับ แบบใสๆแบบนี้เลย ก็เป็นปลาที่ค่อนข้างที่จะต้องคัดออกเยอะนะครับ ใสๆแบบนี้ ถ้าเลือดนิ่งก็จะได้ดีหน่อยก็จะได้เยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าแบบเราไม่รู้ ต้นเหตุที่มาของการกำเนิดของปลาที่มาของเขาอะแบบเราไม่รู้เชื้อสายเขามาจากยังไงนะครับ เราก็ต้องทำใจไว้ก่อนเลยนะครับ บางตัวนะครับ ก็เป็นสีน้ำเงินแบบนี้เขาจะไม่ลอกยันโตเลยนะครับ เป็นที่ตลาดก็ไม่ต้องการนะครับ แบบเนี้ยก็จะไม่ลอกยันโตเลย ผมเคยซื้อมานะครับ แบบสวยเลยเทพๆเลยตั้งใจครับให้เหมือนพ่อแม่นะครับ ไม่เหมือนเลยนะครับ บางข้อนะครับ เป็นสีน้ำเงินทั้งคอกเลยครับ แล้วก็ไม่ลอกด้วยนะครับ เป็นปลากัดสายพันธุ์ที่ต้องน้องๆเพื่อนๆต้องแบบต้องทำใจนะครับ เวลาเพาะเราต้องรู้นะครับ ว่าเวลาเขาโตขึ้นมาเนี่ย เขาอาจจะไม่เหมือนพ่อแม่อย่างที่เราตั้งใจไว้นะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับปลาสายพันธุ์นี้ บางตัวนะครับ โตแล้วนะครับโอ้โหสวยแบบเป็นแบบเทพเลยนะครับโคตรสวยเลยนะครับ นี่ครับ ยกตัวอย่างนะครับ แบบ ยกตัวอย่างแบบลายแบบน้ำเงินนะครับปลาเคลือบอะประเภทปลาเคลือบแหละลักษณะนี้ครับ2 เดือนฝ่านี่ครับโอ้โหสวยแบบ สวยเทพเลยนะครับ พออายุได้3 เดือนฝ่า4 เดือน เปลี่ยนสีได้นะครับ ก็จะเป็นน้ำเงินทั้งตัวเลย เป็นปลาที่ต้องทำใจนะครับ ที่ว่าน้องๆเพื่อนจะลองเพาะนะครับ ก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่า ระยะเวลาการเจริญเติบโตของเขา การเจริญเติบโตของเขาจะเหมือนพ่อแม่หรือเปล่าอะไร เราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ มาถึงสายพันธุ์นี้ สายพันธุ์นี้เฮลบอยนะครับ สายพันธุ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่แนะนำนะครับ ก็จะไม่ค่อยเกิดการสูญเสียนะครับ ถ้าเราเพาะก็จะได้ พ่อแม่สีไหนเขาก็จะมาเป็นสีนั้นนะครับ ก็จะได้แทบทั้งหมดนะครับปลา เฮลบอยสายพันธุ์นี้เป็นปลาที่ เพาะค่อนข้างง่ายนะครับ ก็จะไม่ค่อยปวดหัวเรื่อง การที่ว่าไม่เหมือนพ่อแม่ก็น้อยนะครับปลาสายพันธุ์นี้ ไปดูตรงนู้นนิดนึง เนี่ยนะครับ ก็ตระกูลดราก้อนตระกูลสีเดียวนะครับ ก็จะเป็นแบบดราก้อนก็เป็นลักษณะนี้พ่อแม่แบบไหนนะครับ ลูกเขาก็จะออกมาเป็นแบบนั้นเลย อันนี้ Yellow Dragon นะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นทั้งคอกเลยนะครับ นะครับ ทั้งคอกเลย ก็น้องๆเพื่อนๆก็ถ้าลองเพาะหัดเพาะก็แนะนำนะครับ พวกปลาสีเดียวพวกนี้ก็จะไม่ปวดหัวนะครับ สีขาวแบบนี้ ก็จะได้ทั้งคอกเลย ก็จะสีขาวหมดทั้งคอกเลยนะครับ ตลาดก็รองรับดีนะครับปลาพวกนี้เพราะว่าราคาเขาไม่ค่อยแพงนะครับ ก็เป็นที่นิยมเลี้ยงนะครับ เป็นที่นิยมเลี้ยงกันนะครับ ราคาเขาไม่ค่อยแพงครับ อย่างสีขาวสีแดงเขาก็จะออกลูกเป็นสีขาวสีแดงทั้งคอกเลย ไม่ว่าพ่อแม่เลือดนิ่งไม่นิ่งนะครับ อย่างดราก้อนเนี่ย Red Dragon อย่างเงี้ย ครับ ก็จะได้หมดเลยทั้งผู้ทั้งเมียเห็นไหมก็จะสีเดียวกันเหมือนกันหมดเลยทั้งคอกเลย Red Dragon ก็เป็นแบบนี้ เป็นปลาที่หากเพื่อนๆน้องๆหัดเลี้ยงนะครับ ผมแนะนำนะครับ หัดเพาะเริ่มเพาะก็แนะนำสายแบบเนี้ย สายแบบสีเดียว Red Dragon สีทอง สีแดง สีเหลือง ตระกูลดราก้อนทั้งหลายนะครับ แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าเป็นปลาที่ค่อนข้างเพาะง่ายทำง่าย จะไม่ปวดหัวเวลาโตขึ้นมานะครับ ก็ ค่อยๆศึกษากันไปนะครับ นี่ครับสายพันธุ์นี้ก็เนี่ยอย่างเงี้ย multicolor ครับพ่อแม่อย่างสวยเลยนะครับ เพื่อนๆน้องๆลองสังเกตดู พ่อแม่อย่างสวยเลยเห็นไหมครับมันเขาจะมีทั้งหลากหลายครับเนี่ยสีอย่างเงี้ย สีอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถจะขายได้นะครับเนี่ยสีอย่างเงี้ยนะครับ บางข้อนะครับขาวหมดเลยนะครับโอ้โห โตมาตกใจนะครับทำไมปลาพ่อแม่สวยขนาดนี้ลูกเป็นอย่างนี้ก็ต้องทำใจนะครับว่าปลาสายพันธุ์พวกเนี้ย เขาจะเป็นอย่างนี้แหละครับเลือดบางทีเลือดเขาไม่นิ่งแบบ เราไม่รู้ สายของเขามาทางไหนเราก็ไม่รู้เราก็ต้องทำใจบางทีเลือดไม่นิ่งอาจจะไม่สวยเลยทั้งคอกนะครับถ้าเลือดนิ่งก็อาจจะได้สวยครึ่งต่อครึ่งอะไรเงี้ยอาจ ให้นิ่งแค่ไหนก็ไม่สวยทั้งหมดคอกนะครับก็ต้องรู้นะครับก่อนเพาะนะครับ ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมานะครับ มาพูดคุยกันนะครับ เราควรที่จะเริ่มเพาะพันธุ์ปลากัดสายพันธุ์ไหนนะครับมาหามือใหม่ก็ควรจะเริ่มแบบนี้ครับพวกดราก้อนพวกตระกูลสีเดียวก็แนะนำครับเวลาโตขึ้นมาแล้วเรารู้ว่าต้องเหมือนพ่อแม่แน่นอนก็เริ่มต้นจากสายพันธุ์นี้ไปก่อนแล้วก็ พอ เพาะได้แล้วเก่งแล้วเราก็จะเปลี่ยนสายที่แพงขึ้นที่ทำยากขึ้นครับค่อยๆศึกษากันไปนะครับ ครับคลิปนี้ก็ พาเพื่อนๆน้องๆมาแบ่งปันความรู้นะครับ หาก เพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวไว้วันหน้าเรามาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับปลากัดกันใหม่นะครับ สวัสดีครับทุกคน